เอากะกรับสบายดีครับสมเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่ในองสิ์ยักเขาเนาะมื้อนี้เนาะมื้อนี้สิ์ก็บ่ได้ไปใส่เนาะมื้อนี้สิ์ก็สิมาพา่ผู้มาไหน้าสิ์ใสบ้ากะสเนาะตอนนี้เนาะตอนนี้ก็ได้เฮอสิท์ใสได ใส่ท่าเนาะตอนนี้เนาะต่อชุดสหก็มานะครับทุกคนเนาะการกระซอมพอดีเนาะท่ากระซอมคนนี้กถือว่าอากาศดีคนตกยน่อยๆหนึ่งสองพอดีครับ ตอนนี้เราก็ยไปเปลี่ยนอันสินงใส่บส้ากระสีเนาะเมองจักอันสีนหน้าและท่าทางก็เริ่มเมื่อยแล้วเราทผมุชมเนะเาะแลนวหน่าทำมุมตชนนี้กรรม วันนี้มีกวลาว่าบ้าง่วคยีเกียนใส่ใส่ให้เทนหน้าและคื้อเก้าพี่นงน,นงะนะั่งเืองเกี่ยวแม่องเีซะเนาะคุณพ่อซะมาเบิ้งเก็บรายละเอียดกันว่าป่าห้ลุใส่อส่แลต้ติี้เป็นกะบ่ค่อยสบายเป็นเด็ดละบุคคลให้บุคคลให้แล้วนะติ่เนาะ กื่ตะจะมาลาะเบื้องแน่ะครนะเด็กพอเป็นตาเมียบอ่วัสดีตอนนี้กันว่าอันที่จะเข้ากงเตี้ยนแล้วเตี้ยนกันได้เตี้ยนกันมาพี่น้อกจังมือไหบไหไหวอย่ที่ที่เขาไหวเนาะตัวหากลงกังเี้ยนเนี่ าดโออ้บฟรีเลี้ยครึ่งนึงละวอย่างครึ่งนึงนี่เนาะประมาณตอนเศร้าเศร้านึงก็แล้วนะข่อยเพราะว่าเขารอยปลายต้นนี่นั่นคือว่าเตรียมมาเปลี่ยนโนได้เนาะหลักแสียงมีแต่ลรามุดเฮงได้ปะ เออส่อ้นั่นซอกขี้กระเดื่อนใส่เรือนเนาะไปเซเว่เซเว่นจะนำลีกอย่ละอยู่ร่มในกันนำลีกอยู่บนขั้วนะพี่น้องอันนี้ที่จะเข้าก็เริ่มจะเข้าแล้วส่อเหมือนชานีิวยได้กินเข้าเอิญกินเข้าอวุญยากแล้โอ้เนินอันเด้อรตัวเอิญที่จะเข้าได้อึ้งทับคผู้ชมคาณผู้ชมเนาะที่จะเข้า อึ้งอ้างเอานะทุกคนเนาะเจ้าพี่มาซีนท่านผู้ชมเออโอ๋นั่นนั่นนี่เนาะที่จะเข้าได้อึ้งอันนี้กับเพี้ยนซีดจะเข้าเนาะซีดจะเข้ากับเมื่อให้หนึงกับพีเจสิ่ใส่กับเพี้ยนแล้วเพี้ยนเดยอพี่น้องค่อยถ่ายค่อยไปหน้าเฮาคือเก่าเลย เข้ามาซอยมือเึ็นมือกล้องน่ะผมก็ต้องขับไปครับรังสมเพราะผมชอบไปตอนนี้ก็คือว่าแบบอดีเจสินไส้กำลังเหียนเธอเท้าสุเนาะ หหไหหนาวซ่านดูเหมือนว่าเขาจะลังแกเด็กนะตอนนี้แ,แต่ว่าเด็กหน่าจะใา้เป็นนะคุ้นชิงไซครับทำไมถึงหยิให้ผมครับผมก็เพิ่งเหียนไถนาให้หลานผมเพราะว่าถึงใบที่จะต้องทำนาแล้วถ้าทานผู้ชมครับนะครับก็พยายามครับ ถึงเวลาแล้วไฟสมควรจะไฮนาแล้วนะครับท่านผู้ชมบีดเลยเออตักนิดนึงเออบีดเล็กเเออแรมั้เอาเลยเออเล็กเล็กเออเล็กเล็เออดูดเหนว่าเขาจะเป็นครูสอนที่ดีมากเลยนะครับผมต้องอ,อพยายามบอกสอนเขานะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเล็งโอ้เล็ง เพิ่งแม่คอยพวงผมัลเนีนลงเออวันนี้มันแข็งผมต้องพยายามบอกตอนครับเพราะว่าเขาต้องต้องการเมียแล้วครับก็เนียนอยู่มอสองนะครับมอหนึ่งวะเนียนอยูมอหนึ่งนะคุณผู้ชมว้าวเนียนยู่มอหนึ่งก็เริ่มเนียนไทยหน้าละคุณรู้สึกยังไงครับ ก็จะเปลี่ยนร้านสายผมนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าน่าจะไม่ไหวแล้วดูสิครับระงงระงักระงงระงักครับท่านผู้ชมผมก็จะเปลี่ยนนะนี่ครับท่านผู้ชมผมก็ เล่งเล่งรถได้ประมาณ120แรงมานะครับทา่านผู้ชมผมต้องขับไปครับทา่านผู้ชมเพราะผมชอบไปตอนนี้ซิดอยากเข้าก็เริ่มอยากเข้าแล้วเนาะ <laughs> พาก,นนากนนันขึ้นข่ายก็ขึ้นกันเข้าโอ้หนึ่งโมงเนะาะท่านผู้ชมแม่หมาะปันป่วน คุณแม่ครับกาลังเตรียมอาหารครับตอนนี้กําลังพากันขึ้นกินขา้าวโอ้โหนึ่งครับใกล้สร้างเตาถ่านนี่ครับซิดอยากข้าวครับเริ่มอยากข้าวจริงๆด้วยครับ <c oughs> นี่ครับท่วงหน้าบ้านเก่าท่านผู้ชมบ้านหอยกอมวันนี้ซิดอยากข้าวตั้งจือมาซอยไถนาส,สาวชาน กำจึงช่วยให้น่ะบุฟ่าขึ้นมากินเขาตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปรับประทานอาหารเทียงสามเพลคือก๊อโอ้โหสองเทือ่สามเทือลลต่ำคือหนึ่งเอาละครับท่านผู้ชมกำลังจะปรุงแต่งตำหมักหุงนะครับดัง สิทธิ์อยากข้าวครับบนเที่ยงหน้าไอ้นี่วสิทธิ์ไทยอินดี้เน้นไอ้ชื่ออย่างงี่นี่งยืดมีนี่บนหิงนั่งครับท่านผู้ชมกินข้าวเที่ยงครับน่าจะประมาณสองมนาฬิกาแล้วตอนนี้คิดอยากข้าววันนี้มันบ่มีสารเยอะนน เพก็ได้ถ่ายวันนะาอ้ายก็เคยจับเล่นต้นเล่นต้นเล่นไปเพนถ่ายบุ๊คเองเหรอเพนเนาะนี่ห <c oughs> ลังจากกินข้าวแล้วเนาะอยากกินข้าวอิ่มแล้วอ้าวแม่นอันเลอหลังจากกินขออ <c oughs> ้าว <c oughs> ากกอ,อิ่มแล้วก็ชิดอยากข้าวก็เริ่มจะลงมาไทายนาโต้และอะไรยต่น้าชินใส่บ้ากระสีเหมือนนี้ นี่เขากำลับบงเริ่มมาแล้วเนะวาะสืบโตไถนาโอ้ยกิขอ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 นกินข้าวผับพอนเลยมาไถนอกไถหน้านน่อ เราทำพร้ชมเนาะตอนนี้กาได้เฮิ่มทิศไตยได้ลงมือกันเนาะเป็นบรรยากาศตอนแรงคทุกคนหลังจากที่เรากินข้าวแล้วก็ทุกก็ได้มาไทเนี่ยทำพรชมเอาที่เป็นห้ามโค้งม้งซึกมาว่าไทระวังไทตอนเช้ากับตอนแรงนี้โค้งมุ้งซึกมันทีเป็นทวีตนอย่างที่ห้ามเลยถ้าอันโค้งมุ้งซึกอันระวังไทตอนเช้ากับตอนแรงของซึกจะได้เนาะโอ้ตอนแรงเริ่มควานทุกชมเมื่อยอีกยังไงอ่ะท่นโอ้เงินอ่ะเนาะแล้วว่า การได้ตามที่ห้ามเพิ่มได้ยินเนาะใช้มือเต้าก็มาแรงแล้ครับตอนแรงก็อาจสิฮวานเงี้เนาะตอนนี้ก็แดดกำลังออกนะครับผมเฮ้ยเตียนโตทำผุมสมอจัดใจจิกจะเข,ข้าได้ไหมนี่ยแม่สิจะเข้าไหวม่้ย อ้าเราหามุสุมเนาะหลังจากที่เธอใช่ไช่เมื่อกี้นี่กับนางน้อยนึ่งบริเวณก็ได้มาเพี่ยนเหล่าเหลากับเมื่อยแห้งว่าสั้นเมื่อยแห้งกับก็ได้มาเพี่ยนเหล่ากัไทยดำเนินการไทต่อไป ไม่นึงเลยทำกับส่งเนาะโอ้ข้าพมะโจ้กกับมันจะอื่ม่อยแหงไอคลิปจะเข้าวใหต่อบรรยากาศก็คอยคำงแรงห้าหกโมงอยู่ที่บ้านเวียงทอง บานฮิโกมโนเดี๋ยวนาปันเกาเหมืนว่าสาัสบริเวณยนท่นก็ยังและมือยืนจังประเทศไทยซ้ำยืนม,ม,มือมือน่าจะเล,ลี้ยละอ่าแล้วเนาะตอนนี้กะคอยคำลงแรงแล้วกะยังบพันเลี้ยวคือเกาท่านผู้ชมตอนนี้ชิดก,กับเข้ากะโอ้ออนลาออนเทียได้ดไดริดกับเข้ากระไรเดิมอันลาออนเทียละ แต่ว่าวก็ยังไงทุกข้อใช่ะว่าวักห่งหุนลเล่หนึ่ง่าหนาไปบ่ไปบ่อไปไปที่จะเข้าอย่างไวตอนนี้ก็เป็นบ,บรรยากาศตอนแร,ร,รกทำซุ่มเนาะการไปไข่หน้าเนาบรรยากาศกาชอบโฮมเยินชุบชื่นอะไรนี้เนาะแต่อนล้าออนเพียแล้วเนาะอันเพียรนนโอ้ไมอ มาฮอดนี้ก็ถือว่าอันก็เริ่มค่อยค้ำลงแรงกับมันหกเจ็ดโมงแล้วแต่หกโมงเนาะแสนป้ายโมงนั่นแหละวันเล่าวาดีเนาะก็เริ่มเมื่อยแกะที่จะเข้าก็เริ่มเมื่อยแล้วก็ทีได้อันลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ได้เนาะแต่ว่าหน้าพันแล้วจะจบคลิปก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะก็เลยก็โอ้เมื่อยแหงเมื่อยว่าใส่ที่จะเข้าเมื่อยเนาะนี้เนาะกะทากกอันแบบจบคลิปนี้กะจะลืมอันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพ้อช่องที่จะเข้าแล้วก็ กัญญาเดอสีใสเดือดแฟนนี่เลยเนาะทางสมเนาะสีใสเดือฟแฟนนี่สีใสบ้างก็สีพีเนอนะเอาจบคลิปนะาผู้ชมน้ะจบคลิปนะ